นาเรามันดูนาลุง
นี่ครับกับดักหนู
ทำไมนั่นมันมา
เราก็เอาอาหารมาล่อหนูนะครับ หนูที่จะมาดักก็เป็นหนูนาหนูพุกนะครับ อยู่ตาม ป่าหญ้าป่าหญ้าคานะครับ อันนี้ก็เป็นรำข้าวนะครับรำข้าวหอมมะลิ เอามาล่อหนูแล้วก็ใช้กับดักนะครับ ครับผมพาน้องมาดักหนู มาเลี้ยงวัวด้วย เราก็มาดูทางหนูก่อน ยังไงล่ะแม่ควาย มาหาหนูหน่อยนะ อย่าตกใจล่ะ
จะตกใจอะ
อย่าตกใจมาหาหนูมันไม่มาทำร้ายหรอก มา
พอแล้วตอนนี้มันไม่เห็นทำไม
เห็นไหมนี่ จับไว้ดื้อเหลือเกินฮะ
ทำไมตอนนี้ไม่เห็นทำไม
ตัวนี้ดื้อชอบนี่ชอบซนเลยต้องจับไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาดิ้นเห็นไหม หลังจากไปดักหนูมานะครับ เมื่อตอนเย็น ตอนนี้ก็ได้เวลาไปดูแล้วนะครับ หนูก็ดัก ไม่ไกลนะครับ ดักใกล้ๆบ้านนี่แหละพร้อมหรือยังเรา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ไปพอก็พร้อมแล้วแหละนี่เห็นไหมไปกันไป
โอเคเอ็มได้พร้อมแล
ไหนลุ้กไปเราพร้อมกันไป
ว
ติดทีเดียวสองตัวเลย โอ้โหโชคดีมากเลยครับผมเห็นไหม ครับได้แล้วสามตัวครับ ดูรอบเดียวได้สามตัว บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าหนาวๆครับไปดูหนูกัน ไปเก็บเราไปดูหนูกันเนาะ
ถ้าเราไปดูหนูนี่เดี๋ยวหนูจะได้หมดเลย
นี่ครับเห็นไหม
โอ้ยพอได้หนูแล้วนะได้หนูแล้ว
ได้หนูแล้วนี่
นะคะ
เห็นไหม
นี่จะตีแอบเอง
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
แต่ของ พอเดี๋ยว
ติดตัวใหญ่เลย
เห็นไหมมันดีดนเลย แม่ไหมได้
ตัวใหญ่เลยครับได้ตัวใหญ่แล้ว
ดู แม่ได้หนูแล้ว แม่ได้หนูแล้วเนี่ยไหม
นี่ครับกับดักเช้านี้นะครับ
นี่
สวัสดีครับ วันนี้ก็มานานะครับผม
เนี่ย
บรรยากาศก็
ไม่เห็นจะได้หนู
ลมหนาวนะครับ อากาศก็ค่อนข้างหนาวด้วย
เลยไม่เห็นจะได้หนูเลย
วันนี้ก็ แม่เนเกฟนะครับ อยากกินหนู ผมก็เลยพาเนเกฟ มาดักหนูนะครับ
นาเรามันดูนาลุง
นี่ครับกับดักหนู
ทำไมนั่นมันนาลุงเห็นไหมนาลุงสวยมาก
เป็นกับครึ่งวงกลมนะครับนี่ เราก็เอาอาหารมาล่อหนูนะครับ หนูที่จะมาดักก็เป็นหนูนาหนูพุกนะครับ อยู่ตาม ป่าหญ้าป่าหญ้าคานะครับ อันนี้ก็เป็นรำข้าวนะครับรำข้าวหอมมะลิ เอามาล่อหนูแล้วก็ใช้กับดักนะครับ ไปเราไปดักหนูกันไปถือ
ไปดักหนูที่ไหน
นี่ข้างนี้นี่แหละนี่เห็นไหมตามป่าเนี่ยหนูอยู่อย่างนี้แหละ
ไหน
นี่ไปเรามา ครับผมพาน้องมาดักหนู มาเลี้ยงวัวด้วยเราก็มาดูทางหนูก่อน เป็นวิธีหากินแบบ ธรรมชาตินะครับผม โอ้ยเห็นรอยแล้ว ดูรอยไว้ก่อนนะครับ เราดู ตรงไหนดีตรงนี้แหละ เราต้องดักแอบๆหน่อย นี่ตรงนี้แหละ มาเอาเชือกผูกไว้ด้วยนะครับผม เห็นไหม นี่ กับดักนี้จะอันตรายเลยนะครับเวลาดักเดี๋ยวจะหนีบโดนมือเราก็วางไว้ ในป่าเลย
ไหมมันดื้อป่า อันนี้ได้
นี่แหละ ไว้ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารำ เราจะผูกเชือกไว้ก่อน เชือกนี้ก็จะผูกไว้ กับต้นไม้นะครับกันถ้าติดหนูแล้วหนูจะไม่พาไปหายนะครับผม ผูกไว้ โอเคได้หนึ่งหลังแล้ว ผมก็จะเอาเหยื่อโรยไว้นะครับ เอารำข้าว หนูนาเขาจะชอบเขาจะได้รำข้าวเขาจะหอมนะครับเขาก็จะมากิน ก็จะเอาโรยไว้ นี่โรยไว้บนนี้เลยนะครับเขาก็จะเดินมาเหยียบสลักพอดีเลยสลักก็จะหลุดนะครับเวลาเขากินเนี่ยทำให้ติดเขานะครับ โอเคได้แล้วครับหลังหนึ่ง
เพราะไหนหนู ไหนหนู เพราะหนูอยู่ไหน
นี่แหละในนี้แหละ นี่เห็นรอยหนูอยู่ในรูหนูไหมครับนี่เห็นไหม หนูอยู่ในนี้แหละ
ต้อยหนู ไหน
ลุกขึ้น
ไม่เราเห็นเรามี
นี่หนูกินข้าวอยู่ในนี้แหละ
ไหนหนู
ในโพรงมันเห็นไหม
หนูยิน
เดี๋ยวพ่อจะไปดักในป่านั้น
ไหน
นู่นในป่าข้างในป่ากล้วยเนาะ
อยากไปด้วย
เดี๋ยวต้องอยู่เนี่ยพ่อเดี๋ยวดูพ่อจะดูที่ดักก่อน นี่ อยู่นี่แหละเดี๋ยวพ่อจะเปิดดูสิ อยู่ในนี้แหละโอ้อยู่ในนี้ โอ้อยู่ในนี้แหละโอเค เดี๋ยวจะขึ้นมาพ่อจะดักในนี้เอง
ว่าไหนหนู พ่อไหน
อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวพ่อเปิดหาที่ครับ ไหนล่ะตรงไหนตรงไหน
บ้านไหน
นี่เห็นไหม รอยเดินยังเต็มเลยเห็นไหมนี่
ไหน
นี่ก็มีรอยคนใส่นะครับนี่เขาทำสัญลักษณ์ไว้ เดินดูรอบๆกันมาเดินมา
เดินดูรอบๆก่อน
ดูมันรอยหนูเขากิน ตรงนี้ทำไม่เหมาะหรอกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไหม
เอาเปิดดูตรงนี้สิ
ลงตรงนั้นแหละ จะดัก มันต้องขึ้นแล้วลงมา มันขึ้นแล้วมันต้องขึ้นแล้วลงมา
มาเดี๋ยว
มีคนที่นะมันดัก
ทำไมเห็นต้นด้วย
เห็นอยู่รอยหนูมันกินอยู่
ถ้าเอามานี่ เดี๋ยวน้องพี่จะตัก ให้เลย
มันต้องขึ้นมาเด้อ มันต้องขึ้นมาแล้วมันต้องขึ้นมา
แล้วในหนู
เดี๋ยวพ่อจะใส่แอบหน่อยเป็นกับดักหนู แล้วถอยมากำลังขึ้นมาแล้วกำลังขึ้นมาแล้ว เอาเหมาะกันเลย
เขาจะได้หนูไหม
ได้แล้ว
ไปไหน เขาจะได้หนูไหม
หือ
ไหนหนู
กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมา เดี๋ยวครับคนลุ้นกันลุ้น
พร้อม
โอเคครับเดี๋ยวมามัดเชือกไว้ก่อน โอ้โหคนลุ้นกันลุ้น งานนี้ โอ้จะไปจับตรงนั้นลงมา เอาลงก่อนเดี๋ยวหนูมันจะไม่เดี๋ยวจะตื่นไปเหยียบบ้านมันมันไม่กล้าเข้ามา ผูกเชือกไว้ก่อน
จะไปต่อ เดี๋ยวหนู
เป็นวิถีอีสานนะครับผมยามว่างๆมานาแล้วก็มาหาหนูด้วยเดี๋ยวเย็นๆเราก็จะไปไล่วัวกลับบ้านนะครับ
โรงเรียนเดี๋ยวมันดามาเลย อ๋อมีหนูแล้วเปล่าฮะ
อะไร เราขึ้นมาเราขึ้นมา
ฮะ
ไป
ป้าจะไปบนนั้นทำไม
ดักหนูแล้วเนาะ
ป้าตังว่าอ๋อมีมือไหลเหรอ
ครับผมจะใส่ รำล่อไว้นะครับผมเดี๋ยวเขาได้กลิ่นรำหอมรำก็จะมากินนะครับมาเคลียร์ตรงสลักพอดีก็สลักหลุดทับเลยนะครับนี่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เห็นไหมครับนั่น เอารำล่อไว้ แล้วก็ง้างกับดักไว้นะครับผม เวลาหนูเขาได้กลิ่นรำหอมๆเขาก็จะมากินมาเขี่ยกินแล้วก็เขี่ยรถสลักสลักก็จะหลุดตีเขาเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน
มีหนูไหมอยู่ หาหอยเองจริงไหมหนู
เดี๋ยวมึง
อ๋อ เห็นไหม
ควายเห็นไหม ควายเห็นไหม
ควายทำอะไรอ่ะ
สงสัยเขาสงสัยเราว่าเรามาทำอะไรกัน ยังไงเราแม่ควาย มาหาหนูหน่อยนะ อย่าตกใจล่ะ
อย่าตกใจอ่ะ
อย่าตกใจมาหาหนูไม่ได้มาทำร้ายหรอก
ไม่ได้มาทำร้ายหรอก
ครับใช่ไหม
ตายเขาไม่ได้มาทำร้ายหรอก
ไม่ได้ทำร้ายหรอกมาหาหนู มาดักหนู
ไม่ได้มาหาหนู
ได้
ไม่ได้มาทำร้าย
นะเขาทักเห็นไหมเขาเห็นเราแล้วเขา สงสัยไงเขาว่า มาทำอะไรกันไปเรา
ไป
ไป
ไหน
ไปเราไปดักหนูต่อ
ไปดักหนูที่ไหน
นี่แหละตามข้างทุ่งนานี่แหละ
หาตั้งทุ่งนาค่ะ
ข้างป่าข้าวเนี่ยครับผม นี่คือกองฟางที่ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เก็บไว้ให้วัวควายนะครับไว้กินช่วงฤดูเพาะปลูกนะครับ เก็บได้นานเลย เป็นฟางที่
ไปผังแห้งผักทอดแล้วผักแม่งไปผักตอน
อัดก้อน ได้ สมัยนี้ทันสมัยครับไม่เหมือนเมื่อก่อน ฟางเมื่อก่อนเกี่ยวนี่ต้องเก็บไปกองนะครับ เอาไปกองไว้เป็นสูงๆนะครับให้วัวควายกิน แต่สมัยนี้ไม่ต้องกองเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับเพราะว่า เทคโนโลยีเครื่องจักรนะครับ จะเก็บให้เอง
แต่มันไม่ได้รัวได้เราบอก
อย่างที่เห็นเห็นไหมครับเป็นกองนะ
ดูเรือ
ฟางอัดนะครับ เป็นก้อนเป็นก้อน เขาจะเรียกว่าฟางอัดก้อนนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเดี๋ยวก็จะมีรถเก็บไปนะครับ นี่ก็อัดเสร็จแล้วไปเราไปดักหนูต่อ
มานั่งดู
ไปครับ
มานั่งถ่ายรูปอีก
เดินเล่นทุ่งนากันวันนี้เรา
มานั่ง
ครับผม ดักไว้ทั้งหมด10หลัง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนกลางคืนนะครับว่าจะติดสักกี่ตัว นี่ครับปลารกทั้งนั้นเลย เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนกลางคืนนะครับ ไปเราเก็บไป
ไปไหน
ไปไล่วัวเข้าคอกเย็นแล้ว
ไปได้ หนึ่ง
อุ้ยลูก ไปครับผม
มันมืดมันไหนมันมืด
หนูที่นานี่น่าจะมีเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยมีใครมาดักเท่าไหร่ ผมมาพอดีก็เลยมาดัก เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่วัวเข้าคอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะค่ำ เพราะว่าคืนก็หนาวด้วยเนี่ย ไปเราเดี๋ยวไปไล่วัวกัน
จะไปเรียก
ดีๆเอา
ให้วัวใจดีนา
ไปไล่วัวก่อนไปค่ำแล้ว
ทำแล้วบอก
เดี๋ยวตอนมืดเราค่อยมาดูหนูเนาะว่าหนูจะติดกับดักเราไหม กุญแจรถครับ ไป มานี่เลยมานี่เลยโอ้ยตูไก่ดำ
โอ้ยหนูอ่ะ
เจ้าของไม่ได้อยู่นา ลุงไปไหนล่ะลุงเนี่ย มาเองโอ้ยดีใจเลย นี่ครับ เดือนก่อนมาเยี่ยมเขาเดือนนี้ก็
อยากลง
จำได้นะครับนี่เห็นไหม
ไปจับน้องหมา เดี๋ยวน้องหมา
มันตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ มา จับที่เล่นนะครับนี่เล่นตรงมา
พอแล้วตอนนี้มันไม่เห็นทำไมเลย
เห็นไหมนี่ จับไว้ดื้อเหลือเกินฮะ
ทำไมตอนนี้ไม่เห็นทำไม
ตัวนี้ดื้อชอบนี่ชอบซนเลยต้องจับไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาดิ้นเห็นไหม น้องซนมันจับไว้อย่างนี้แหละ
ต้องเรียนตลอดไหม
ที่เล่น
ทำอะไรจะมู
จะซนหน่อยจะซนหน่อย โตไว้เดือนเดียวไม่ได้เจอนี่เห็นไหม
อันนี้
แป๊บเดียวเองโตแล้ว
อันนี้
หลังจากไปดักหนูมานะครับ เมื่อตอนเย็น ตอนนี้ก็ได้เวลาไปดูแล้วนะครับ หนูก็ดัก ไม่ไกลนะครับดักใกล้ๆบ้านนี่แหละ ทุ่งนาข้างๆครับ วันนี้น้องในเกมก็จะไปดูหนูด้วย ใช่ไหม
ใช่
โอ้ใส่ไฟฉายด้วยไหมครับเนี่ยจะไปดู หนูที่ดักไว้ด้วย พร้อมหรือยังเรา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ไปพอก็พร้อมแล้วแหละนี่เห็นไหมไปกันไป
โอเคเอ็มได้พร้อมแล
ไหนลุ้กไปเราพร้อมกันไป
ว
ไปน้องในเกมจะไปดูหนูโอ้ติดแล้วครับผมตัวหนึ่ง ให้ดูนะครับ นี่ครับผมติดหนูตัวหนึ่งแล้วเห็นไหม
บอตายหนูแล้วบ่
ได้แล้วดิหนูจะโอ้นี่ เป็นไง
เป็นไง
ตัวใหญ่ไหม
เห็นไหมมันมี
ได้ตัวหนึ่งแล้วเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป
หางด้วยเห็นไหม
ย่างกินกันเนาะ
เห็นไหมหนูมันมี
เอาจับหางไว้เดี๋ยวพ่อจะแกะจับหางไว้
หาง
จับไว้เดี๋ยวพ่อจะแกะออกเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เอาไปทำกับข้าวกินกันนะ จับไว้นั่นนะพ่อจะปลดออกแล้ว ไหนถือดูสิ นี่ครับได้แล้วตัวหนึ่ง
เห็นไหมหนู
หนู เอา
มาอีก
ได้แล้วเดี๋ยวพ่อจะใส่กลับไปคืนโอเค ไปเดินขึ้นไปข้างบนก่อนไปรอข้างบนไปถือขึ้น ได้แล้วนี่ตัวหนึ่งเห็นไหม
ไม่หนูไหลมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย ไปทำกับข้าวเนาะ ดู
ตรงนี้
เห็นไหม
ไปเอาหนูแบบอีก
เดี๋ยวเราไปดูอีก
ไปดูอีกเดี๋ยวจะได้หมด
เดี๋ยวเผื่อได้ติดอีกเนาะ
เดี๋ยวไปเอาอีกเลย
ใช่เดี๋ยวไปดูอีกเผื่อจะติดกับดักเราอีกจะได้หลายตัว
เรานั้นได้สองอ่ะ
ไปใส่กระเป๋าไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อใส่กระเป๋าก่อน
ไม่หนูแล้วได้แล้วหนูแล้ว
ไปเราไป ครับผม ติดทีเดียว2ตัวเลยครับ นี่ครับผมติดทีเดียว2ตัวเลย เห็นไหมครับ ติดทีเดียว2ตัวเลย โอ้โหโชคดีมากเลยครับผมเห็นไหม
พอให้น้องเรียนดึง
ติด2ตัวเลยเอาเก็บถือขึ้นไป
ให้ได้
เดี๋ยวพ่อขึ้นไปเอง
พอได้พอหน่อยมันหน่อยบีบ ไหมหนู น้องเรียนจับให้เดี๋ยว
นี่ครับ
พ่อตัดดึงเลย
<laughs> ติดทีเดียว2ตัวเลย
ครับ
เดี๋ยวพ่อแกะให้เก็บดึงออกนะ ดึงออก2ตัวเลยจับหาง จับหาง2ตัวเลย
ไม้หาง
นี่ครับ <laughs> ติดทีเดียว2ตัวครับผมโชคดีมากๆเลย อ่ะใส่กระเป๋าไว้แล้ว เดี๋ยวไปใส่ไปอีก ได้แล้วเรา
ป้าเอามาเดี๋ยว
เอาใส่ เดี๋ยวไปใส่ไว้ใหม่
อยากไปดูอีก ไปดูอีกเดี๋ยวจะได้หมู
ไปดูอีก มีเหลืออีกหลายหลังอยู่
อย่าอีก
เดี๋ยวเราไปดูอีกเผื่อติดอีกเนาะ
เอาไปดูอีกใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ก่อน
พรุ่งนี้ก็เอาไปทำจัดตั้งยิงอีก เอาไปดูอีก ดูอีกเดี๋ยวจะ ไปดูอีกเดี๋ยวจะเพิ่งไปดูอีก เพิ่ง
นะครับ ดักติดแล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีก
มาดูอีก
ใช่
มาดูอีก
ค่อยมาดูอีก
มันต้องหลังนาเขามีไร
ติดไว้ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นอีก
เดินอีก
ตรงนี้โชคดีมากเลยติด2ตัว
ไหม
กับตัวเดียวไป
ต้องเอา
ครับได้แล้ว3ตัวครับ ดูรอบเดียวได้3ตัว นี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม เดี๋ยวน้องในเก็บง่วงนอนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเช้าต่อ เดี๋ยวรอตอนเช้ามาดูอีกทีครับว่าจะติดอีกกี่ตัว เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมพาน้องในเก็บไปนอนก่อน ไปเราไปในเก็บใส่ถุงแล้ว กลับบ้านเรา
ไม่ได้มาอีก
พรุ่งนี้เราค่อยมาดูอีกเนาะ
แล้ว
ไปครับผมไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีก พาน้องในเก็บกลับบ้านนะครับ ไป บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าหนาวๆครับไปดูหนูกัน ไปเก็บเราไปดูหนูกันเนาะ
ถ้าจะไปดูหนูนี่เดี๋ยวหนูจะได้หมดเลย
หนูจะติดกับดักเราหรือเปล่าเนี่ยดูสิ
หนู จะไปดูหนูอีก
มีรอยหนูไหมไป
เลย
ดู
ไปทำ
ลง ไปดูนะครับผมดักไว้ในป่า
เราจะไปไหน
ดูนู่น อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับหนาว มาดูกับดักหนูกันว่าจะติดไหมครับวันนี้ ดู นี่ครับเห็นไหม
ไม่พอได้หนูแล้วแม่ได้หนูแล้ว
ได้หนูแล้วในเก็บก็มาด้วยครับ หนูจะตัวไม่ใหญ่นะครับหนู ท้องขาวครับ แกเป็นวิถีบ้านๆของ
เห็นไหมตัวนี้มันเป็นตัวผู้
เป็นวิถีบ้านๆนะครับหากินจากธรรมชาติครับผมเป็นหนูธรรมชาติ
ตัวผู้ที่ดินใต้
เดี๋ยวจะแกะก่อน
ฮะเอามา
ช่วงนี้หนูจะรสชาติดีนะครับเพราะว่าเป็นฤดูหนาวหนูจะสร้างไขมันทำให้รสชาติอร่อยนะครับ เอาถือไว้ ให้ในเก็บถือหางไว้ ถือไว้เดี๋ยวพ่อจะใส่ไว้อีกเดี๋ยวค่อยมาดู
เดี๋ยวได้มันบู
กับดักนี้ก็จะใส่ไว้อีกนะครับเราจะยังไม่ยกไปเพราะว่าเพิ่งใส่คืนแรก จะมีหนูมา กินเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้คืน
แม่เห็นไหมได้หนูแล้ว หนู
ได้หนูแล้ว
ร่วมอีก แม่เห็นไหมได้หนูแล้วแม่ได้หนูแล้ว
ปิดไว้ บังไว้ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับผม
อ๋อ เพราะไหนกระเป๋าเพราะ
ครับไป
อะไร ใส่ไว้
เราขึ้นเอาไหนใส่ไว้
ใส่ไว้
ไหนดูนะเอาใส่ไว้ โอ้โหติดตัวหนึ่งครับผม โอ
อะไร
้ นี่ครับ เก็บมาดูนี่
มาอ่องแม่ดูหนู
นี่ครับติดแล้วตัวหนึ่ง
กินละตัวหนึ่งเพราะ
อ้าวเห็นไหม
น้องเอได้ตับเดี๋ยวเพราะ
จับหางไว้เดี๋ยวพ่อแกะเนาะ นี่ครับบ้านเราถ้าขยันหากินก็อยู่ได้ครับ วิถีบ้านๆจับไว้ดึงออกไป ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย เดี๋ยวพ่อจะใส่ไว้คืน
ตัวนี้มันเป็นตัวผู้
หนูตัวใหญ่เลย
เห็นไหมตัวนี้มันเป็นตัวผู้ไหลมา
ปิดไว้เหมือนเดิมอีก
เราต้องเก็บไว้ก่อน
เห็นไหมครับ เช้านี้ก็ได้2ตัวแล้วเอาใส่ไว้
เราจะไปหาอีก
ไปเราไปหาอีกไป นี่ก็ดักไว้ตรงนี้แหละเราค่อยมาดูอีกไปกัน
บางไปดูอีก
ไปดูอีกไป
เดี๋ยวไปดูอีกเดี๋ยวไปดูอีก
นี่
นะคะ
เห็นไหม
นี่จะสติแอบเอง
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
แต่เพราะเดี๋ยวเพราะเราดึงออกเลย
เดี๋ยวพ่อดึงออกเดี๋ยวเก็บจับไว้นะเดี๋ยวพ่อจะยกนี้เก็บดึงออกนะ อึ๊บ
เห็นไหม
โอ้ ได้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้
พ่อใส่กระเป๋าไว้
นี่
นี่
ถือไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะใส่กับดักไว้ พ่อใส่กับดักไว้ ให้มาดูอีก
นี่นายหนูด้วย พ่อเริ่มมาแล้ว
ไหน จับหางมันลูกจับหาง
ไหนพ่อ
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
แม่ไหนพ่อมาแล้ว
อ้าวไปเราไปดูตัวใหม่อีก
เอาไปดูตัวใหม่อีก
ได้ตัวใหญ่ครับ เกือบหลุดเลย ติดนิดเดียวเอง ได้ตัวใหญ่เลย โอ้โห ตัวเนี้ย เก็บถือหางไว้
หางไว้
เอา
อ๋อ
เก็บถือ ก็จะติดปากเขานิดเดียวนะครับผมเกือบหลุดแล้ว โอ้ติดตัวใหญ่เลย
เห็นไหมมันดีดโดนหลังแม่ไหมได้
ตัวใหญ่เลยครับ ได้ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวพ่อจะใส่ไว้คืนลูก
อ่ะพอ
ถือไว้ตรงนั้นแหละ
รอเดี๋ยวแม่เหาะเดินมาตอน
นี่ครับ
เอาไม่
ใส่เป๋าไว้ก่อน เออ
ดูแม่ได้หนูแล้วแม่ได้หนูแล้วเนี่ยไหมมันเป็นดูคู่เห็นไหมมันดูคู่เลยเราลากหนูกินกันเถอะเรากินกับข้าวกับหนู
ได้ตัวหนึ่งแล้วเห็นไหม
เห็นไหมเข้ามาแล้ว
ใส่ตรงนี้เอาใส่ไว้ได้
เราจะไปดูอีก
ไปดูอีก มาดูผลงานกันว่าได้กี่ตัว เอาถือไว้หนึ่งตัวสองตัว
เพราะอันหนึ่ง
ถือไว้สามตัว
ยังมีพวกอันนี้
สี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับ
ขอต่อ
นี่ครับ
ขอต่ออีก
นี่ครับกับดักเช้านี้นะครับ กับดัก10หลังครับ ได้6ตัว เมื่อคืนก็ได้3ตัวนะครับ ก็พอได้ทำกับข้าวครับผม ประหยัดค่ากับข้าวเยอะเลยเออนี่ครับในเก็บถือ3ตัว ผมถือ3ตัวนะครับ
วันนี้พ่อวันนี้แบ่งหนูให้พ่อบ้าง
ได้แล้วนี่เอาใส่กระเป๋าเลย เดี๋ยวเราไปทำกินที่บ้านกัน
เรียนหิวน้ำแล้ว
เก็บมาได้หนูแล้วก็กลับบ้านกันครับ
บ้านแล้วไหน
เช้านี้ก็ได้หนู6ตัวนะครับ รวมกับเมื่อคืนอีก3ตัวเป็น9ตัวนะครับ กับดัก10หลัง ก็คุ้มนะครับ วิถีบ้านๆหากินกับธรรมชาตินะครับ ประหยัดค่ากับข้าวได้เยอะเลย ครับผมแค่นี้ก็ได้กับข้าวกินแล้ว กลับบ้านกันครับ ครับผมกลับบ้านกันครับ
หนูที่จะบอก
หนูที่ไปหาเมื่อคืนนี้แล้วก็ไปดูตอนเช้านะครับ ติดกับดัก เมื่อคืนได้3ตัว เมื่อเช้าก็ได้6ตัวนะครับ นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่คือตัวใหญ่นะครับ ผมตัวหนึ่งตอนนี้ตัวมีแต่ตัวเล็ก
เอาตัวนี้
เดี๋ยวตัวนั้นบอก เห็นไหม
น้องเอเอาตัว
เราได้หนูกินแล้ว
วันนี้
เอาถือ เป็นวิถีชนบทนะครับ หากินกับธรรมชาตินะครับ หนูก็เป็นหนูธรรมชาตินะครับ นี่หนูที่กินข้าวเปลือกอะไรในนาข้าว วันนี้ก็ได้พอทำกับข้าวแล้ว ไม่ต้องซื้อกับข้าวกินนะครับ ผม ดีเลย เห็นไหม นี่ก็หลายตัวอยู่ ไปเดี๋ยวเราไป ถอนขนหนูกัน
เอาไปถอนหนูที่ไหนไปเอาไปถอนขนหนูตั้ง
จะได้ไปทำกับข้าวกิน
จะได้ไปทำกับข้าวกิน
วันนี้ได้กับข้าวอร่อยเลย
มาทำเมนูอะไรที่อร่อยมาก
เมนูหนูย่างวันนี้
เมนูหนูย่างอร่อย
เดี๋ยวจะไปถอนขนแล้วก็ ไปทำเมนูหลายๆเมนูนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราไปถอนขนหนูกัน
ไปเอาไปถอนขนหนูตั้ง
จะได้ไปทำกับข้าวกิน
จะได้ไปทำกับข้าวกิน